สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ostriv สำหรับ part นี้เราก็เข้าสู่ part ที่ ยี่สิบ กันแล้วนะครับ โอเค เราก็จะไปเล่นต่อจากความเดิมตอนที่แล้วกันเลย โดย part นี้ผมก็จะมา เรียกว่าอะไรอะ ปรับระบบนะครับ ก็คือมาดูว่าจุดไหนมันขาดอะไรหรือเปล่านะ ตรงไหนมันควรจะปรับเปลี่ยนนะครับ อย่าง granary ผมก็ว่าจะมาเปลี่ยนใน part นี้แหละ โอเค ก่อนอื่นเลยก็เดี๋ยวเรามา เช็คตรง trading port กันก่อนละกันนะครับ มันมีอย่าง แตงกวานี้นะ ไม่มีเมืองไหน trade ได้นะครับ trade ได้แต่ทางน้ำนะครับ อ่ะ เราก็เอาแตงกวามาไว้แค่ตรงนี้ก็พอเนาะ ผมลืมลบเนาะตรงนี้ แล้วก็ เดี๋ยวเรามาทำ granary กันละก่อนละกัน เอาที่มันเป็น ประเด็นหลักๆไปก่อน granary ก็ เอ่อ ตรงนี้ปะ อันนี้นะครับ จะสร้างมาอีกอันหนึ่ง ก็คือเราจะไว้ตรงไหนดี ไว้ตรงนี้ละกันเนาะ ยังมีพื้นที่อยู่นะ อ่ะ สร้างไปเลย ตอนนี้เขาสร้างตรงไหนอยู่ อ๋อ บ้านสวนตรงนี้นะครับ ก็แป๊บเดียวก็มีคนย้ายเข้ามาอยู่แล้วเนาะ มาแลกติดต่อเข้ามาด้วย เดี๋ยวขอขายของหน่อยละกัน ขายน้ำผึ้งไป ปลาตากแห้งนะครับ โอเค ประมาณนี้เนาะ ส่วนตรงนี้ล่ะ มีกี่ กี่ granary ตรงนี้ก็มี granary เดียวเนาะ ผมจะลบตรงนี้ทิ้งไปนะครับ แล้วก็สร้าง granary ขึ้นมา โอเค ไว้ตรงนี้เลย ตรงนี้ก็มีสอง ส่วนตรงนี้ก็จะต้องสร้างมาอีกหนึ่งนะครับ granary โอเค แล้วเราไว้ตรงไหนดี เอ่อ เอาไว้บริเวณนี้ได้ไหม ตรงนี้ก็เหมือนจะเต็ม เต็มเลย เพราะฉะนั้นผมจะทำลายแล้วก็ ลบตรงนี้ทิ้งไปนะครับ อย่าเพิ่งเก็บขอทำลายก่อน อ่ะ เราก็ทำลายทิ้งไปเนาะ เอ่อ เดี๋ยวขอปิด ก็คือคนงานเขามาทำตลอดนะ ปิดไปก่อนแล้วก็เปิดเข้าใหม่ Destroy ใหม่อีกรอบนึงนะครับ โอเค เราจะทำแกลเลอรี่ไว้ตรงนี้เนาะ ตรงนี้เลยนะครับ อ่า ตรงกลางเลย โอเค รู้สึกตรงนู้นจะต้องการความช่วยเหลือด้านการเงิน ช่วยเขาไปหน่อยเนาะ อ่ะ น่าจะพอนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นแกลเลอรี่เดียวกันนะครับ ของ บริเวณนี้ก็เป็นแกลเลอรี่ตรงนี้นะ สองอัน อ่ะ โอเค เดี๋ยวก็มาดูเรื่องระบบน้ำหน่อย ฟาร์มนี้มีแล้ว มีแล้ว ฟาร์มนี้มียัง ฟาร์มนี้เหมือนจะยังไม่มีก็เดี๋ยวสร้างให้เลยแล้วกันนะ โอเค ฟาร์มนี้ล่ะ ฟาร์มนี้ก็ยังไม่มีฮะ สร้างไว้ข้างหน้าเลย ฟาร์มนี้มีแล้วนะครับ บริเวณนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูฝั่งโน้นกันบ้าง เอ่อ ปิดไม่ได้ อ่ะ ปิดได้ละ ฟาร์มนี้มีบ่อน้ำปะ มีนะครับ นี่ บริเวณนี้ เอ่อ รู้สึกหลังนี้เพิ่งย้ายเข้ามานะครับ เลยมีปัญหาด้านการเงิน ฟาร์มนี้ก็มี รู้สึกจะใส่ทุกฟาร์มละบริเวณนี้ โอเค เรามาดูม้าที่เราเพิ่ง ย้ายเข้ามาเนาะ สี่ตัว ก็น่าจะรออีกหลายปีนะครับ กว่ามันจะบีทผสมพันธุ์แพร่พันธุ์นะ แล้วก็ฟาร์มน้ำผึ้งเรา ข้างหลังบ้านเขาก็ปลูกเป็นพืชอย่างอื่นนะครับ ไม่แน่ใจมันคืออะไรนะ ไอ้ต้นเนี่ย แครอทปะ ตรงนี้ โอ้โห ตรงนี้เป็นผักกาดหมดเลยนะครับ ไม่ใช่ผักกาดสิ กะหล่ำปี อ่า เริ่มเก็บกันแล้ว หลังนี้ส่วนใหญ่จะปลูกเป็นหัวหอมนะครับ นี่ เริ่มเก็บกันละ ตรงนี้ก็เป็นบีทรูท เฮ้ย บีทรูทเหรอ อ๋อฮะ โอเคดีเลย ผมกำลังต้องการนะครับ แล้วก็ดู granary เราหน่อย granary ตรงนี้เสร็จแล้ว เพิ่มคนงานเข้าไป โอเค ตอนนี้ผมจะ Copy นะครับ Copy Granary นี้คือในส่วนของพวกเนื้อเนาะ Copy แล้วก็เอามาไว้ตรงนี้ นี่เห็นไหม เปลี่ยนหมดเลยนะครับ ส่วนอีก granary หนึ่งจะเป็นผัก เป็นผักนะครับ โอเค Copy แล้วก็วางไว้นี่ ง่ายๆเลยนะครับ มันเป็นเมนูใหม่ที่เพิ่งทำผู้พัฒนาเขาเพิ่งทำเข้ามาเนาะ ผมก็ได้บอกไปตั้งแต่คลิปอัปเดตแล้วเนาะว่ามันเพิ่ม เอ่อ การ Copy Granary เข้ามานะครับ ช่วยให้เราจัดรายการสินค้าได้ง่ายขึ้นเยอะเลย อ่ะ ทีนี้เราก็มาตรงนี้กันบ้าง ตรงนี้ก็เป็นเนื้อ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นพืชนะครับ หลังนั้นต้องการความช่วยเหลือ รู้สึกบริเวณนี้จะแย่จริงนะ แต่ไม่เป็นไร ผมเก็บภาษีอันนี้โหดนะครับ ภาษีโรงเตี๊ยมขึ้นเป็นยี่สิบเลย จากปีที่แล้วเราได้จากภาษีโรงเตี๊ยมสองร้อย ปีนี้เราขึ้นมาเก็บมาได้เกือบหกร้อยเลยนะ เพิ่มขึ้นมาประมาณสี่ร้อยเหรียญทอง ส่วนเงินเขาก็ยังเยอะอยู่นะ ไอ้หลังพวกเนี้ย หลังนั้นเขาไม่ค่อยมีคนเข้านะครับ ส่วนใหญ่เป็นบริเวณรอบๆเป็นบ้านสวนเนาะ ก็เลยมีประชากรไม่ค่อยหนาแน่นนะครับ คนใช้บริการก็จะน้อยกว่าบริเวณในเมืองแบบนี้ ใครติดต่อเข้ามา บาแลกอีกแล้ว น่าจะยังขายอะไรไม่ได้นะ ต่อไปก็มาทำบริเวณนี้บ้าง ตรงนี้เป็นเนื้อ อ่ะ ส่วนตรงนี้เป็นผัก โอเค ผมจะ ผมจะติ๊ก take from auto auto gallery นะครับ ก็คือเขาจะสามารถไปขน ไปขน เอ่อ ขนของจาก gallery อื่นๆได้นะ โอเค ติ๊กให้หมด เอาละ ตอนนี้เราก็จัดการเรื่อง แกนารีมาใหม่ได้ละ ทำเป็นระบบเนาะ ก็จุดหนึ่งก็น่าจะมีอยู่สักสองหลังนะครับ เป็นเก็บพวกเนื้อแล้วก็เก็บพวกพืชเนาะ เงินตอนนี้ก็หายวับเลย เพราะว่าเราซื้อของมาเห็นไหม local sale นะครับ ก็คือเรา รับซื้อสินค้าจากชาวบ้านมา ส่วน เอ้ยไม่ใช่ อันนี้เป็นขาย อันนี้รับซื้อเข้ามานะครับ สองพัน กว่า เดี๋ยวเราจะไปขายในช่วงฤดูหนาวเนาะ เงินมันก็จะ กลับมานะครับ แต่ตอนนี้เราก็ จะต้องหาเงินนอกระบบเข้ามานะครับ ก็คือการ export เงินออกจากหมู่บ้าน ไม่ใช่สิ export ของออกจากหมู่บ้านเพื่อนำเงินเข้ามาในหมู่บ้านนะครับ โอเค รู้สึกจะ เรียบร้อยหมดละ ส่วนหมูตรงนี้ก็ ทำไว้ ทำให้เลยแล้วกัน เราละ เราละอันหนึ่งนะครับ บ่อน้ำอะ ไว้ข้างนี้ดีกว่า ตรงนั้นมันตันแล้วนะ อ่า โอเค ทำให้เราไก่ด้วยก็ได้ เขาจะไม่ต้องเดินไกลเนาะ อาหารพร้อม แต่ก็ยังกลัวๆอยู่นะ กลัวๆว่ามันจะ <laughs> ไม่พอนะครับ เพราะว่าธัญพืชเรามันไม่เคยเหลือเลยอะ ขนาดมีไก่ไก่แค่กี่เล้าเอง ไก่แค่สี่เล้านะครับ ธัญพืชที่ปลูกมาไม่เคยพอเลย จะมีพอแค่อ่า โปเตโต้นะครับ แล้วข้าวล่ะ ข้าวเราก็เอาไปผลิตแป้งด้วย เดี๋ยวขอดูก่อนนะว่า เราได้เก็บแป้งไว้ด้วยหรือเปล่า อ่ะ เก็บไว้นะครับ ความจริงก็คือผมควรจะสร้างอีกหนึ่งแกลเลอรี่นะ เพื่อที่จะเก็บอะไรอะ เก็บแอลกอฮอล์ เอ้ย หรือว่าเก็บใน warehouse ได้ เอ่อ ขอดูก่อนนะ เก็บ warehouse ได้นะครับ มันก็ เยี่ยมไปเลย เก็บไว้อย่างละห้าร้อยเนาะ เอ่อ เม็ดเหลือไหม เม็ดหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องไปสั่งซื้อ สั่งซื้อแอลกอฮอล์เข้ามานะครับ เราส่งออกเลยได้อีกปะ ที่เขารับซื้อเหมือนจะไม่มีแล้วนะ หลักๆก็เท่านี้นะครับ ติดต่อเดอก้าไป เดอก้าไม่ติดต่อเรามาเลย แล้วก็ เดี๋ยวรอทำธุรกิจกับเดอก้าเสร็จเราค่อยติดต่อ หมู่บ้าน ทางทะเลนะครับ ขอเรียกที่เป็นทางทะเลแล้วกัน ทางแม่น้ำ เพราะว่าเดี๋ยวรอเงินไหลเข้ามาก่อน เดี๋ยว เงินจะหมดนะ ถ้าเราซื้อทีเดียว โอเค บาแลกติดต่อเข้ามาสามรอบติดเลยนะครับ โชคร้ายมาก โอเค รู้สึกบริเวณนี้ต้องการน้ำอย่างนั้นเหรอ ผมสร้างเอาไว้นะ น้ำเนี่ย แต่ว่าตรงนี้เหมือนจะไม่ค่อยมีนะครับ เดี๋ยวจะสร้างเพิ่มไปแล้วกัน โอเค สร้างเพิ่มไป ก็ประมาณนี้เนาะ ชาวบ้านเขากินไม่เยอะนะครับ ส่วนบ่อน้ำก็ มีเยอะด้วย โอเค ถึงเดอกาชีละ ขายไปเลย ขายนี่ด้วยนะ ขายน้ำผึ้งไป โอเค น่าจะประมาณนี้แหละ ส่วนเกลือนี่รู้สึกเราจะไปขายที่เมอริฟ่าได้นะครับ อัดฉีดเงินให้กับ เอ่อ โรงเตี๊ยมตรงนี้หน่อยนะครับ ผมจะค่อยๆขยายไปเนาะ เป็นบ้านสวน ก็จะค่อยๆมีคนเข้าไหลเข้ามาเนาะ คนลูกค้าเขาก็จะเยอะขึ้นขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับ ฟาร์มบริเวณนี้ผมคงไม่ทำเพิ่มละ เดี๋ยวจะไปทำตรงที่โล่งๆตรงนู้นเนาะ น้ำนี่มีกันเยอะมากนะครับ พอหรือเปล่า ทำเพิ่มอีกสักบ่อแล้วกันเนาะ โอเค อุ้ย เสื้อผ้า หมดแล้วเหรอ เอ่อ รู้สึกเสื้อผ้าจะขาดตลาดเหรอ เอ่อ ใช่จริงๆนะครับ สงสัยต้องทำฟาร์ม ไปสมุนไพรเพิ่มเนาะ อืม ต้องทำเพิ่มแล้วล่ะ แต่ว่ายังไม่ใช่ตอนนี้นะครับ ก็วางแผนเอาไว้ว่าจะทำเพิ่มแล้วกัน ส่วนตอนนี้ก็ติดต่อเมอริฟ่าไปแล้วกันนะครับ เมอริฟ่านี่จะมีเสื้อผ้าขายไหมเนี่ย สั่งซื้อเข้ามาเนาะ แล้วก็เอาเกลือไปขายให้เมอริฟ่าด้วยนะครับ อาทิตย์ที่แล้วเราเพิ่งทำ ทำฟาร์มข้าวกับ ทานตะวันไปด้วย เดี๋ยวรอดูอีกสักปีสองปีนะ ถ้ามันไม่ทันก็จะ ตามทำ ฟาร์มข้าวเพิ่มอีกสักฟาร์มหนึ่งแล้วกัน ปลูกข้าวสลับกับ ใบสมุนไพรนะครับ หลังนั้นอาจจะย้ายออกไปเลยก็ได้นะ เสื้อผ้านี่ถ้าไม่มีให้เขาก็จะ ออกไปเร็วได้ง่ายนะครับ ชาวบ้านเขาก็จะหนีออกจากหมู่บ้านไปเลย โอเค หมู่บ้านนี้ติดต่อเข้ามาพอดีไม่ต้องติดต่อไปนะครับ น้ำมันทานตะวันรู้สึกจะยังขายไม่ได้ อ่ะ รับซื้อ แอลกอฮอล์เข้าไปเข้ามานะครับ โอเค เดี๋ยวขอดูหมูหน่อยว่า โอ้โห เหลือเฟือนะครับข้าว ก็เดี๋ยวรอ รอเนื้อหมูมัน เต็มตลาดนะ เต็มแกนารี่ก็จะเอาไปส่งออกด้วยแหละ พวกเนื้อหมูกับพวกไขมันหมูนะครับ ตอนนี้เราผลิตแค่ สี่ฟาร์มจากทั้งหมู่บ้านก็ เหมือนจะพอกินพอใช้อยู่นะ พวกเนื้อหมูอะ โอเค บริฟ้าถึงแล้วนี่นะ อ่ะขายไปเลยนะ Sunflower อ๋อผมรู้แล้วทำไมมันถึงไม่มีใน trade ผมลืมเอา ตั้งไปใน trade ทางทะเลด้วยนะ มันก็เลยไม่มี Sunflower ให้เรานะครับ ขายไป ขายอะไรได้อีกปลาตากแห้งนะครับ เยอะมาก อ่ะโอเค เดี๋ยวผมจะมาตั้งตรงนี้ด้วย อ่า ใส่ ไม่รู้ว่าเขารับซื้ออะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวจะลอง แต่อันเนี้ยรับซื้อแน่นอน ใส่ไปสองพันนะครับ มีอะไรอีก รู้สึกจะซื้อ ราสเบอร์รี่ด้วยนะ ราสเบอร์รี่เราก็ตั้งไป สองพัน เลยแล้วกัน เออเขารับซื้ออะไรอีกนะ เดี๋ยวค่อยๆดูแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็ติดต่อใครไป บาวินนะครับ ไป ครั้งนี้เราก็จะมาปรับโครงสร้างพื้นฐาน เหมือนจะครั้งนี้จะเป็นครั้งที่สองแล้วเนาะ เราเคยปรับไปแล้วรอบหนึ่ง ก็ต้องคอยปรับอยู่สม่ำเสมอแล้วกันนะครับ มันติดลบเพราะว่าเราไม่ได้เอาแอลกอฮอล์เข้ามาขายนะ แต่ต้องรีบสั่ง สั่งเอาเข้ามาละ โซนนี้จะได้แอลกอฮอล์ตลอดตลอดเนาะ เพราะว่าอยู่ใกล้กับ Trading Port กดรับซื้อจาก ชาวบ้านด้วย อ่ะ ถึงแล้วก็ อ่าไม่ใช่นี่ นี่มันเมอริฟ่านะครับ ไม่มีเสื้อผ้าขายแฮะ อ่า มีคนเสียชีวิตด้วย แตงกวาก็ขายไปเลยเนาะ โปเตโต้ขายได้นะครับ ข้าวไม่ใช่สิ แป้งก็ขายได้ แล้วก็ซื้อโฮ โฮลิก้าเข้ามา โอเค ผมขอวางสุสานก่อนแล้วกัน โอเค สุสานก็เริ่มแน่นแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้ามันแน่นเกินไปก็จะย้ายไปฝั่งนู้นเนาะ แล้วก็ รถม้าตรงนี้มี ของในแกลเลอรี่ก็มีอยู่นะครับ มีบางอย่างเนาะ เอ่อ ตรงนี้รู้สึก จะยังไม่ได้ย้ายใครเข้ามา ก็นึกว่ามีคนนะครับ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ มีหลังไหนที่เขา อ่า นี่นี่ โอ้โห รวยมากเลยนะครับ อ่ะ ย้ายเข้ามา หือ หลังนี้รู้สึกจะ อ๋อ มันบั๊กตอนนั้นนี่ ก็ถึงว่าน้ำผึ้งไม่พอได้ไง หลังนี้ยังไม่ได้ผลิตนะครับ นะ เดี๋ยวผมมาไล่เช็ค ไล่เช็คก่อนละกัน โอเค แล้วหลังนี้ล่ะ หลังนี้มีนะครับ หลังนี้ก็มี เอาละ น่าจะได้อยู่เนาะ สองหลังนี้จะยังไม่ได้ย้ายใครเข้ามาฮะ มีไหม หลังที่มั่งคั่ง อ่า หลังนี้นะครับ ย้ายไปเลย แล้วก็หลัง หลังขนาดเล็กก็ให้บ้านหลังนี้อยู่ก็ได้นะครับ ไป โอ้โห ติดลบกระจายเลยนะ เงินที่ช่วยเหลือมันก็เข้าเราอยู่ดีนะครับ อ่ะ แอลกอฮอล์มาถึงแล้ว เดี๋ยวมันก็จะจะถูกส่งต่อไปเรื่อยๆผ่านแกนารี่นะ เพราะว่า เอ้ย ไม่ใช่สิ เราไม่ได้เก็บใส่แกนารี่ด้วยนี่นะ เพราะฉะนั้นผมจะอนุญาตให้ตลาด ตรงนี้เขาสามารถขน เอ่อ กำหนดได้ปะ นี่นี่นี่ขนได้นะครับ ผ่านทุกช่องทางเลย แล้วก็ apply all ไป อ๋อ ถ้าผม apply all ไป อ๋อ ไม่เป็นไร ก็ตลาดก็อนุญาตให้ใช้พวกรถม้าพวกรถลากได้นะครับ มันจะให้ขนของเร็วๆหน่อย แกนารี่ด้วย ผมจะตั้ง จัดไป ของก็จะถูกส่งมารวดเร็วนะครับ แต่ว่ารถม้าก็จะถูกใช้งานหนักหน่อย แต่ไม่เป็นไรผมสร้างไว้เยอะแล้วนะ รถม้า รถลาก รถม้านะครับ โอเค ตรงนี้ โอเคละ รถม้าครบเนาะ แล้วก็ส่วนตรงนี้ก็เดี๋ยวรอม้ามันขยายพันธุ์ก่อนนะครับ เดี๋ยวก็จะย้าย ย้ายม้ามาอยู่ พอละ แล้วตรงนี้มีบ่อน้ำปะ ยังไม่ได้ทำนี่ อ่ะ ทำบ่อน้ำตรงนี้ด้วยนะ โอเค เรียบร้อย ตรงนี้ก็ทำให้เขาสักอันหนึ่งแล้วกันนะครับ จัดไป เรียบร้อย พวก Trading Port นี่ก็ นี่เลย ใช้ได้ทุกอย่างนะครับ อ่ะ ตรงนี้ด้วย โอเค นี่รถม้าก็จะถูกใช้งานนะครับ จากหลายๆพื้นที่ ไม่ใช่แค่การก่อสร้างนะ ก็จะ ส่งของไปได้ด้วยนะ อุ้ย ลืมสร้างโรงครูนะครับ ลืมไปลืมไป สอรี่นะ อ่ะ เพิ่มครูเข้าไปแล้วนะ โรงเรียนใหม่ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าลืมยังไง โอเค ดูมุมที่นี้สิ สวยมากเลยนะ หมู่บ้านเราอะ ใช่ปะ ผมชอบมุมนี้มากเลยนะครับ ก็ part นี้ก็ขอตัดจบไว้ตรงนี้ก่อนละกัน โครงสร้างต่างๆก็ถูกปรับมาระดับหนึ่งแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวค่อยๆแก้ไขกันไปนะครับ อาจจะมีปรับครั้งที่สามก็ได้ แต่ว่าวันนี้ก็ขอบคุณในที่ติดตามรับชมกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วย แต่วันนี้ก็สวัสดีครับ
And now I know my heart is a ghost town.